วัดีครับวันนี้วันที่27กุมภานะครับเป็นวันที่56นกุมัาวันที่ห5าที่กดวงนะครับ <c oughs> วันนี้วันที่27กุมภาพันธ์2568เป็นวันที่56ที่ข้าพเจ้านายจีและพระองค์ดีใจขอถวายเสียงสดสัทธายาพสูตรพระปฎิริษและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสงังฆบูชาและจริยบูชาแด่ผู้บูชาทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและลึกได้มีสมาธิจดจ่อนะครับเพื่อจะชนในบทสวดอย่างต่อเน,นื่นองนเมื่อวันที่1 ชุมนุมเทวดาสมัญตาจักรวาเวสวัจฉริชนตุเทวตาสัตวมังโมนิราชาศสุรันตุสังกามโหขังสังเกกเมจรูเปคิลิสิขารตเตจันตาลิเกวิมาเนตีเประเตจักาเมตะลุกนะขะหะเนเคหาวัตุมหิเกเตปุมาจะยันตุเทวาชาลตะละวิสเมยักขันขันทัปนาคาตินขันตาสันติเกยังมุนิพราชนังสัทววโมณิสุรันตุธรรมสวรรคารวยัมพัทันตาธรรมสวรรคารวยัมพัทันตาธรรมสวรรคารวยัมพัทันตา บทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเลยนะพุทธานพิปูชียมาอิมินาสกาเลยนะธ้ามาพิปูชียมาอิมินาสกาเลยนะสังฆังอภิปูชียมาบทที่สามบทกับพระรัตนตรัยอรังสีมาสมุตติปะกวาพุทธานปะกวาต่งอภิวาเทมิสวาขาโตปะกวาต่างธรรมะธรรมะสมามิสุปฏิปันโนปะกวาโตสามว่ากสังโฆสังฆังน้มามิ บทที่สี่บทสวดนะมะกาสิงที่กัตถนะโมตัสสะปะควัโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปะคะวัโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปะคะวัโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตสระปมปาธะพุทธังสลาหนังคจชามีธรรมังสลาหนังคจชามีสังฆังสลาหนังคจชามีตุติยมปีพุทธังสลาหนังคจชามี ตุติยัมปิตังมังสารนังขจามิตุติยัมปิสังขังสารนังขจามิตาติยัมปิพุทังสานังขจามิตาติยัมปิธ้ามังสารนังขจามิตาติยัมปิสังขังสารนังขจามิ บทที่หกบทสวดสัจจกิริยาติฐานนักมสัระนังอัญญงพุทธมสัระนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสที่มีหโตุสัพพธานัตติเมสัระนังอัญญธรรมโมเมสัระนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสที่มีหโตุสัพพธานัตติเมสัระนังอัญญสังโฆเมสัระนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสที่มีหโตุสัพพธาบทที่เจ็ด พุทธันดสติอิติปิโสพระกวาหังสมมาสัมุตโตวิชาเจรนะสัมมันโนสุขะโตโรกราวิถุอนุตตะโรโมฬิสัตมัสสะราติสัสสาเปอารามโนสานังโพโภะคะวาติสวะขาโตภะคะวาตาตมโมสันเทตโกอากาลิโกเอหิปาสิโกโอปะนะยิโกปัจจะตังเวทิสบบพื่เวียนอยู่ที่สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆยายะปฏิปันโนพระกวะโตสาวกะสังโฆสามีติปฏิปัน โนพระครวตโตสาวกสังโฆญาติธรรมจตาริปุริสายุภาลิยานปุริสบาปุภาลาเอสัมระครวะโตสาวกสังโฆอาไนายโยปาไนายโยทั้งขินายโยอัญชาลีกะระนิโยอนุตตะลังปุญญาเกตังโกรกัสาติ โที่สิตาณสูตรเอ๊ญาณิทัพุตานิสมฆาตานิผู้มานิวะญาณิวาตลิเกสสะเปวักปุตาสุมาณาพระวันตุอโธปีสักการจัสรันตุภาสิตังตัสมาหิปุตานิสาเมธาสเปเมตังการโอทามานุสียังประชาญาทิวาจารโตจารันติเยปะริงตัสมาหิเนรัตถะอปปมัตตายังกินจีวิตังอิทัวาหุราวาสเก สุวายยังรัตนาปณิตังนะโมสมมาอะทิตถาะคัตเณนะอิธัมปิพุทเถรัตนางปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุยังวิลลาขะนะมาตังปณิตังยะทักขะธาสกยมุนีสมาหิโตนะตนะนนตเ,เตนะธรมเมนะสมัติกิติอิทัมปิธัมเมรัตนางปณิตังเตนะสัจเจนะส,จนะสุวติโหตุยัมพุทธเสเสถปะลิวะนะยีสุจิงสมาทิมานัตตะนิกันยะมะหุสมาทินาเตนะสโมนะ วิชิติธรรมปีธรรมเมรตนาปนีต่างเอเตนะสัจเจนะสุวติหัวโตเยปุกลระอัฏฐสตังปสัสสาจันตาลิเหตานิยุคานิหติเตทักขิเนยญาสุขาตัสสสาวกาเอเตสุทินานิมหัปารานิธรรมปีสังเขรตนาปนีตายเอเตนะสัจเจนะสุวติหัวโตเยสุปยุตตามณสสาทัพเมนะนิกามิโนโกตัมสาสหามิเตปฏิปตาอมตังกิวิ อันหาราัตธามุนาหน,นิพุติงพุชานัมมานาอิธรรมปีสังเขรัตนปนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหัตุตยัตินทักขีโลปทัทวิงสิตโตสิยาตภูพิวาเตพิอสัมปะกัมปิโยอฐุพเมางสัมปุลิสังวาธามิโยอริยสัจจานิอเวจปะปัสติอิธรรมปีสังเขรัตนปนิตรังเอเตนะสัจเจนะสุวติหูตุเยอริยสัจจานิ วิภาวายันติคำพีรปัญเยนะสุเทศิตานิกินจาปิเตโหติผู้สัพป,ปะมัตาัะเตพระวังอัฏฐมะมาทิยันติอิธรรมปีสังเขรัตนปณีตังเอเ,นาาเนตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุสหวัสะทัศนาปสัมปทายะตายสุธรมมาชหิตาพวันติสักายาทิฏิวิจิกิิจตตันจศีลพัตาวาปิยทัสสิกินจิตตุหาปเยหิจะวิปปมุตโตชะ จาพิถานานิอภพโภกตรงอิธรรมปีสังเขรัตนังเปรีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุกินจะปีโสกัมังกรติปปะกังกยานะกเยนะวาจายุทธาเจตสวาอภพโภโสตัสสะปฏิชาตายะอภพพตาทินถปปัสสะอุตตาอิธรรมปีสังเขรัตนังเปรีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุวนัปปุมเพยถาภุกศิคตก เทหามานัพเสปัฏฐมัสมิงคิขมเหตตาถูปะมังธรรมะวะลังก์อเทสัยิปนิพพานะธรรมิงปะระมังอิตายะอิธรรมปิตุเตรัตนามปนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหอตูวะโรวรัญยุวัฏโทวะดหาโรนุตตะโรสัมมวะระอเทสัยยิอิธรรมปิตุเตรัตนามปนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหอตูขีนังปุระนังนวังนัตถิสัพวังวิัตตจิตตายะติเกภะวัสมิงเตขีนาปีชาวิลุกิฉันทานิพันติทีลา ยะถามยะถายามปิโทอีทมปีสังเกตรัตนบับนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยานิทัพู้ตานิสมากาตานิผู้มานิวายานิวาตาลิเคตตังกตังยเทวมนุษสาผู้ชีตังรุธทางธรมนัสสามัสุวัติขตุยานิทัพผู้ตานิสมากาตานิผู้มานิวายานิวาตาลิเตตังกตังเทวนุษสาปู้ชีตังธรรมังนมนัสสามาสุวัติของตุยานิทัพู้ตานิสมากาตานิผู้มานิวายานิวาตาลิเขตตังคตังเทวมนุษสาปู่ชีตังสังขังนรมนัสสามัสุวัติของตุบทที่สิบเอ็ดอัรถานิุตตสนตาปริตสพะวระมตววินิ นิพุตโตจตุวังพวะสัมพิต e <sun arrivé S 2> ิโยยัจต <design> ุสัพพะโลโกวิรัสตุมาเตพระวัตวันตาลาโยสุขีธีขาโยโภพวะอภิวันันทศีริตสนิจังวุฏฐาปจายโนจตตาโลธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังวะลังบทที่สิบสองอาทิตยปริยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัยอย่งพระเขาว่าขยายอย่งวิหารติขยาสีเสสติงภิกุสักหัสเสนตันตาลโขพระเขาว่าภิกขุอมันเตศิสัพ ฟังพิกเวทิตต่างกิจจะพิกเวสัพพทิตต่างจักขุวิญญาพิกะเวอทิตต่งรูปาทิตต่งจักขุวิญญานาทิตต่างจักขุสสะพัสโอทิตโตยปีทางจักขุสัะพัสสะปัญาอุปชัติเวทายิตต่างสุขังวัทุขังวะทุขังวสุขังวะตาปีทิตตังเกณฑ์อาทิตตังทิตตังราคะกินาทุกขินามขกินาทิตตังชาติยาชามารันเนนะโสเกหีปริเทเวหีทุเกหิธมรสเสหีอุปยาเสห์ทิตตันติวัตมิสตังทิตตังโสตตังทิตตังโสตสสะพัสโซท สุขังวัตปิทังเกียติตังอทิตังลคคินาสักินาโมหาอทิตังชติยาชมารันเนนะโสเกหิปิเทเวหิทุเกหิตุมนเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวัตมิขานัทิตังคันธาทิตัคณะวิญานาทิตังคณะสัมปสโตทิโตยปิทางคณะสัมปสัปัญทาอุปชติเวทายตังสุขังวัตุังวัตุกรรมสุขังวัตะปิทิังเกียรทิตังอทิตังลาคคินาโสคัตินามหะปินาอิตังชาติยาา ธรรมปีตังช um, e um, ิมัญสัมปัสสะปัญญยาอุปัชติเวทายิตังสุขังวะทุขังวะอุทุกขะมสุขังวะตําปิติตังอธิตังเกณฑเกณะอธิตังอธิตังลักขินทร์ทุขินามอกจินาอ์ทิตังชาติยาชรมาลังเอนาโสเกหิบริเตเวหิทุเกหิจุมรสเสหิอุปยาเสหิอทิตัณติวามิกายโยทิตโตทัรภาอธิตากายมิญญาณอธิตา

อธิตันติวาธมิเอวังปัสสังพิกเวสุตตาอริยะสาวะโงจักขุสมิงปินิปินทัตติรูปสุปีนีปินทัตติจักขุปิญญาเนปีนีปินทัตติจักขุสัมผัสไสปินิปินทัตติยำปิทังจักขุสัมผัสปัญชายาอุปชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตาสมิงปินิปินทัตติ โสตสัมมิงปีนิปินทติสเทสุปีนพินทัตติสตวิญญาณปีนิปินทัตติโสตสัมผัสเสปีนิินทัตติยามปีทางโสตสัมปัสปัญชัยยาอุปัชติเวทายตังสุขังวะทุขังวะทุกขัสุขังวะตสมิงปีนิพินทัตติคณะสัมมิงปีนิปินทัตติคณะวิญญาณปีนิปินทติคณะสัมผัสเสปปีนิปินทัติยามปีทางคณะสัมปัสปัญชัยยาอุปชติเวทายตังสุขังวะทุขังวะทุกขังวะสุัวะตัสมิง จยยาอุปเชติเวทายต่างสุขังว่าทุกังวะอทุกขมัสุขังวะตาสมิงปีนี้พินทติกายะสมิงปีนิพนทติทัพเพสุปีนีพพินทติจะย่ิญญาในปีนี้พินทติกายสัมผัสเสปีนิพนทติย่มปีทางกันสัมผัสสะปัญชยาอุปชชติเวทายต่งสุขังว่าทุกังวะตาสมิงปีนิพปีนทัติมนัสมิงปีนิพปนทัตติทเมสุปีนิพปนทัตติมโนวิญญาเนปีนิิพนนที้ปีนทัตติมโนสัมผัสเสปี Di kina chat, tibu yang gata yang nggak palang atau taya tii paca nanti tii intama wojapakawatan damana, tewi ku pakawanto pas hitang api nantung amin minjapan awaiya, karena semingman nyaman e panta, pikku saha asa anu pataya asa awegi cintani bibuting kiti, woti kitang manantala kana sutang e bame sutang e kang sema yang nasi, yang, riang riara tii tii, patau nai binga tahiye tanda lako pakawapan jawak iye amante si รูปังพิกเวณัตตารูปัญจหิตังพิกเวอัตาภาวิสานิยังรูปังปัยะยังวัตเตยาระเปตารูเปเอวัมเมรูปังโหตุเอวัมเมรูปังมาหสินติยัสมาจะโขพิกเวรูปังนัตตาตัสมารูปังภัตยะสังมัตตินัตตลปฏิรูเปเอวัมเมรูปังโหตุเอวัมเมรูปังมาหสินติเวทนานัตตาเวทนาจะหิตังพิกเวอตาภาวิสานิยังเวทนาปัฏายังวัตเตยาระเปตตาจะเวทนายะเอวัมเมเวทนาโหตุเอวัมเมเวทนามาหสินติยะสมาจะโขพิกเวเวทนานัตตาตัสมาเวทนาภังวัฏติ นัจลพติเวทนายะเอวัมเมเวทนาโหตุเอวัมเมเวทนามาโหสิติสัญญานัตตาสัญญาจะหิธังมิกเวอัตตาภาวิสสะนัยยิ่งทางสัญญาปัตจยัสังวัตเตยยาราเพตัจัสัญญายะเอวัมเมสัญญาโหตุเอวัมเมสัญญามาโหสิติยัสมาจขโภติกเวสัญญานัตตาตัสมาสัญญาปัตจยัสังวัตตินัจลพติสัญญายะเอวัมเมสัญญาโหตุเอวัมเมสัญญามาโหสิติสังขารานัตตาสังขาราจะหิธังมิกเวอัตตาภาวิสังสุนัยยุุุงงงัััเเเเตตะจสสสขขาารรอวมโห เอวัมเมส,สังขารามาเหสุนติยสมาจักพิโเวสังขารานตตาตัสมาสังขาราปัจยะสังวตัตต,ตินตจารพติสังขาเรสุเอวัมเมสังขาราโหตุเอวัมเมสังขารามาเหสุนติ วิญญาณนัตตาวิญญาณัจะีิทางิกเวอัตตาภวิสาานตังวิญญาณัตยาสังวัตเตยยระเปตจวิญญาณเอบัเมวิญญาังหตุเอวัเมวิญญานัมโหสินติยสมาจโคพิกเววิญญาณนัตตาตัสมาวิญญาณจากัตยสังวัตตินัตตลพติวิญญาณเอบัเมวิญญาณนังหตุเอบัเมวิญญานัมโหสินติตักินบรรจัตพิกเวรูปันิจาวานิจาวาเตียนิจังพันเตยัมปานานิจังทุขังว่าตัง ตังกินมรรจัตตาิกขเวไปจนานิจาวานิจาวาติอนิจามันเตยัมบนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมบนานิจังทุกขังวิปริมมธรรมังกาลังนุตังสมนุปปสิโตงเอตังมะมะเอโสหามัสสมิเอโสเมตตาติโนเอตังพันเตตังกินมรรจัตตาิกขเวสัญญานิจาวานิจาวาติอนิจามันเตยัมบนานิจังทุกขังวา ว่าตังสุขังว่าติทุกขังพันเตยามบานานิจังมิปริมาธรรมบางกาลังนุตังสัมมนุปัสสิโตเอตังมะมะเอโสหามัตตมิเอโสเมินตาติโนเอตังพันเตตังยินมัญจาตพิกะเวสังคารานิจังวานิจาวาติอนิจังพันเตยามบานานิจังทุกขังว่าตังสุขังว่าติทุกขังพันเตยามบานานิจังทุกขังวิปริมาธรรมบางกาลังนุตังปัสมสัมมนุปัสสิโตเอตังมะมะเอโสหามัตตมิเอโสเมินตาติโนเอตังพันเต ตังกินมันจะตถาภิกษเววิญญาณังนิจาวะอนิจาวะติอนิจังพันเตยมบานานิจังทุกขังวะตังสุขังวะติทุกขังพันเตยมบานานิจังวิปริมันตังมังกาลังนุตังสมฤติสิตงเหตังมะมะเอสโงหามัสเมเอโสเมตตาติโนเหตังพันเตตังกินตัสมาติหาพิกษเวยังกินจีรูปังอาทะปัจจุปันนาชะตาวะภาหิตาวะโอราณิฆาวะสุขมาวะหินาวะปานิจาวะยัญทุเลสันติเกวะสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหามัสเมเนโสเอวะเมตังยะถาภูตา ว่าอรานิคาวาสุขุมาวาหินาวาปันิตาวาญันทุเลสันติเกวะสัภามเวทนาเนตังมะมะเนสงหมัาสมินะเมโสวันตาติเอวังเมตังยะถาปูตังสัมมาปัญญายะถาปปังยากะจิสัญญาติครับอยูป็นอาะตาวาภาหิตาวาอรานิค่าวาสุขุมาวาหินาวาปันิตาวาญันทุเลสันติเกวะสภามสัญญาเนตังมะมะเนสงหมัาสมินะเมโสวันตาติเอวังเมตังยะถาปูตังสัมมาปัญญายะถาปปังแยกเกจี สังการาติข้าพเจ้าปัจจุันหาเจตตาวะพันธตาวะโอรรหิเก้าว่าสุขมาวะหินาวะปณิตาอมัญจตุเลสันนิกเขาวาสัพเพสังการาเนตังมะมะเนสโวหามัตะมิเมสโววันตาติเอวามีตังยถาภูตังสัมมาปัญญาชัดนะพะปังยังกินจิวิญญาณังอันติอาทิตนะครับปัจจุปันนาชจตตาวา ประตาวะวราัิกาวาสุขุมาวานินาวบันิตาวะยันตุเลสันติกเอวะสปังวิญญาณังเนตังมะมะเนสวะมาตมีนะเมสวาอันตาติเอวังเมตังยะถาปูตังสัมาบัญญาติยะถาปังเอวังปัสสังภิกาเวสุตะวาอริยสาวะังรูปังสมิงปีนิปินทติเวทะนัยยาปินิปินทติสัญญายะปินิปินทติสังขารสุปินิปินทติวิญญาณสมิงปีนิปินทตินิปินทังวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสังมิง วิมุตตามีติยานังโหติกีนาชาติวุติตังปรมาจารยยังกตังการานียังนาปะละอิัตายาติประชาณติติอินทมัโวจับพระขวานตามมนาปัญจวัคคียาภิกขุวพระขวัตโตภาสิตังอภินันตุอิมันมินจับปัญะเวยะกษารานสติมิงพยมัเนปัญจวัคคียานังกิขุนังอตุปทายะอสเวหิจตตานิวิมุตจินสูติ